สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฝนค่ะ
เปรี้ยวค่ะ วันนี้เราอยู่ในถามเราตอบ วันนี้นะคะ เปรี้ยวมีความรู้เกี่ยวกับ KeyPad จะมาบอกกับทุกคนนะคะ
วันนี้เปรี้ยวจะมาให้ข้อมูลใช่ไหม
ใช่เปรี้ยวจะมาให้ข้อมูล
โอ้ดีเลยค่ะ ดีเลยค่ะ มาช่วยพี่
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ก็ KeyPad นะคะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็เปรี้ยวก็จะมาบอกนะคะ KeyPad ที่เรานิยมใช้กันจะมีอยู่สองแบบ แบบแรกเป็นแบบปุ่มกด หน้าตาจะคล้ายๆ ปุ่มจะคล้ายๆกับตู้ เอ ที เอ็ม ปุ่มกดตู้ เอ ที เอ็ม อะค่ะใช่
อ่าค่ะ
แบบที่สองนะคะ เป็นแบบสัมผัส ตัวนี้จะมีพวกไอคอน
อืม
มีเมนูแถบเมนูขึ้นมาคล้ายๆกับโทรศัพท์มือถือ
อ๋อ อย่างนี้ก็สะดวกในการใช้งาน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
สะดวกในการใช้งานค่ะ
ค่ะ
ก็หน้าที่ของ KeyPad นะคะ KeyPad เนี่ยสามารถเปิดปิดระบบได้ เปิดปิดระบบก็อย่างเช่น เราออกนอกบ้าน
อือหือ
เราเปิดระบบเลยโดยการใส่รหัส ใส่รหัสลูกค้า
อ่า ค่ะ
ก็คือการเปิดระบบ อันนี้ก็จะง่าย
อ๋อ แค่ใส่รหัสกดรหัสแล้วก็ถือว่าเปิดระบบเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะง่ายดีเนอะอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ อย่างเรากลับมาอ่ะเรากลับมา เราสามารถปิดระบบ โดยการใช้ KeyPad เนี่ยแหละค่ะ กดรหัสเหมือนกัน
กดรหัสเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แสดงว่าเวลาระบบปิดอยู่ เวลาเรากดรหัส มันก็จะเปิดระบบ
ใช่ค่ะ
ส่วนถ้าระบบมันเปิดอยู่เรากดรหัส มันก็ถือว่าปิดระบบ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายเนอะเอ่อกดร่หัสอย่างเดียวเปิดปิดได้เลย
ใช ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่
แล้วทำอะไรได้อีกคะ
แล้วก็
เออ
ที่ทำได้อีกก็คือ เมื่อมีโจรเข้าบ้าน มีโจรเข้าบ้านนะคะ
ผู้บุกรุก
ใช่ผู้บุกรุกเข้าบ้าน
อืมค่ะ
โซนไหนก็ตาม เข้าโซนนั้นปุ๊บ จะร้องแจ้งเตือน จะกระพริบไปที่ KeyPad
อ๋อ หมายถึงว่าถ้ามีผู้บุกรุกเข้าโซน สมมติโซนแปด
อ่ะ
ไซเรนจะร้องแจ้งเตือนใช่ไหมแต่ว่าพอไซเรนดังเนี่ยเราไม่รู้ว่าโซนไหน
ใช่ค่ะใช่
เราก็ไปดูที่ KeyPad
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
มันจะขึ้นเลขแปดกระพริบดูอ่า
ใช่
เราจะรู้ว่าเป็นโซนแปดมีผู้บุกรุกที่โซนนั้น
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ๋อ ก็ก็สามารถรับรู้ได้เลย
ใช่
ค่ะ ดีเลยค่ะ
ไม่ไม่ได้เพียงแค่นั้นนะคะ
โอ้มีอีกเหรอโอเค
ใช่มีอีก
ค่ะ
เมื่ออุปกรณ์แบตเตอรี่หมด หรือว่าไฟฟ้าดับ
ค่ะ อืม
ก็จะแจ้งเตือนไปที่ KeyPad เช่นกันค่ะ
อ๋อ ให้เรารู้จะมีสัญลักษณ์บอก
ใช่ ใช่ ให้เรารู้ค่ะ
อืม ก็เหมือน KeyPad เป็นตัวที่เราใช้งานอยู่กับมันโอเคค่ะ
ถูกต้องค่ะใช่ ค่ะ
ก็คือระบบระบบควบคุมด้วย KeyPad มีอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเปรี้ยวมีข้อมูลเด็ดๆมาบอก
แค่นี้ก่อน ได้ค่ะ วันนี้เปรี้ยวให้ข้อมูลได้ได้เยอะมาก แล้วก็ช่วยพี่ได้เยอะเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ
ค่ะ แค่นี้
ถ้าใครมีคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ข้างล่างนะคะ
คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไล ค์กดแชร์ กด subscribe
แล้วก็กด subscribe ด้วยค่ะ วันนี้แค่นี้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ